ครับสำหรับองค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์ ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะฮะ พุทธศิลป์ยุคปลาย องค์นี้เดิมๆเลยนะฮะไม่มีการเช็ดไม่มีการล้างนะฮะเอามาให้ชมกันแบบสภาพเดิมๆเพื่อเป็นการศึกษานะฮะ ก็ พระเกศนะฮะทะลุซุ้มออกไปพระกันมีข้างเดียว นะฮะ พระอุระนูนสูงเห็นเส้นสังคติ เด่นชัดนะฮะ หน้าแข้งพระบาทเห็นชัดเส้นชายจีวรเห็นชัดนะฮะแล้วก็พระองค์นี้ มีการลงรักนะแล้วก็ชาติแล้วปิดทองนะครับก็อย่างที่เห็นนะฮะสภาพแบบนี้เนื้อในออกเป็นสี น้ำตาลนะครับ ก็งดงามเดิมๆนะฮะ ด้านหลัง ก็มี รอยกระเทาะของรักของชาตินะฮะแต่ก็ส่วนมากก็ยังเห็นอยู่มีทองคำเปลวติดไว้นะฮะ ก็ ขอบก็เห็นมีรอยปริรอยแสดงที่บ่งบอกถึงความเก่านะฮะ ที่บ่งบอกถึงความเก่า หลังเป็นหลังกระดานนะครับ ด้านข้างก็ดูธรรมชาติชัดเจนนะเห็น ดูอย่างนี้เห็นร่องรอยของชาติของลักษณ์นะฮะ ที่เห็นเป็นแผ่นนะครับเป็นแผ่น นะฮะ ก็มองทางด้านนี้ถึงจะเห็นชัดนะฮะ จากนั้นก็มีปูนงอกมีที่ฝุ่นขี้ผงที่ ติดอยู่ ก็บ่งบอกว่าองค์นี้ไม่ได้เก็บไว้ใน กล่องหรือในหีบนะฮะ น่าจะเก็บไว้ในกลุ่มคือเก็บไว้รวมๆกัน นะดังนั้นจึงมีขี้ฝุ่นขี้ผงเกาะติดเต็มไปหมดนะฮะก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของพระที่เขาเรียกว่าเป็นพระเดิมๆนะไม่มีการใช้ ไม่มีการเช็ดนะ อีกด้านหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะฮะก็เช่นเดียวกัน ลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าดูง่ายนะครับ พระอุระนูนเด่นนะฮะ ฐานล่างบุ๋มเกตอ่อนช้อยนะแล้วก็พาดซุ้มออกไปนะครับ คราวนี้มาดูด้วยกล้องกำลังขยายสูง นะฮะอันนี้ตรงพระพักตร์นะฮะ ก็เนื้อเป็นสีน้ำตาลนะฮะน้ำตาล นะครับรอบๆก็มีร่องรอยของลักที่หลุดล่อนนะแล้วก็มี มีปูนงอกขึ้นมาแล้วมีขี้ฝุ่นขี้ผงแทรกเต็มไปหมดนะฮะ พระเกศทะลุออกไปนะฮะทะลุไปนอกซุ้ม นะครับ นี่ดูหน้าอกนะฮะหน้าอก หน้าอกก็ผึ่งผายนะผึ่งผาย ซอกแขนค่อนข้างจะลึกนะฮะ มีเส้นสังกติเห็นชัดเจนตรงนี้นะฮะเส้นสังกตินะครับ อันนี้วงแขน เส้นชายจีวร เส้นชายจีวรอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เรามาซูมดูดูเนื้อหาใกล้ๆกันนะฮะ เป็นยังไงบ้าง อันนี้ตรงพื้นผิวขององค์พระ นะฮะส่วนที่ต่ำนะก็มีร่องรอยของลักที่หลุดนะฮะ มีร่องรอยของปูนที่งอกขึ้นมานะฮะ ก็เข้ากันไป นะลักดำนะ แล้วก็ชาดแดงนะฮะ อันนี้ตรงเส้นซุ้มนะฮะซุ้ม ปรับค่อนข้างยากครับเพราะมันมีมิติ สูงต่ำนะฮะ ดูธรรมชาติของการหลุดล่อนของลัก นะฮะและมีปูนงอกเข้ามาแทรกนะฮะ ธรรมชาติจริงๆนะฮะนี่ผมกำลัง ซูมเข้าซูมออกให้เห็นนะฮะ นะนี่พื้นส่วนต่ำนะฮะ อันนี้ลักนะฮะ ลักแล้วมีปูนงอกขาวๆมานะฮะ ก็ถือว่างดงามนะฮะ เป็นธรรมชาติ พระสมเด็จที่จะเล่นหากันอันดับแรกเลยนะ พึง ดูเรื่องความเก่าก่อนเป็นอันดับแรกนะฮะ ถ้าคุณดูความเก่าเป็น นะ ดูความเก่าเป็นก็ ก็ถือว่ามีโอกาสให้ พระดีพระแท้สูงนะฮะ อันนี้เราก็ไล่ดูกันไปเรื่อยนะฮะ มีส่วนล่างของพื้นผิวนะฮะ ลักชาตินะฮะ พระแบบนี้เป็นของเจ้านายเท่านั้นนะฮะ ยิ่งมีชาติแดงเนี่ยก็บ่งบอกว่าน่าจะเป็นทาง เจ้าขุนบุญนายในวังเป็นผู้สร้างนะฮะ ทำให้เพื่อทำเพื่อสำหรับเจ้านายนะครับ สังเกตองค์นี้พระพุทธคุณให้พระพุทธศิลป์สวยงามสวยงดงามเป็นพระยุคปลายนะฮะพระยุคปลาย ยุคปลาย อันนี้เราดูไปพร้อมๆกันนะฮะ ดูไปพร้อมกัน ส่วนมวลสารนี่ยังเห็นไม่ค่อยชัดนะฮะ มันต้องซูมเข้าไปใกล้ๆดูนะฮะ ซูมเข้าไปใกล้ๆดู อันนี้เห็นผลึกของเนื้อนะฮะ ผลึกของเนื้อ พระเนื้อออกสีน้ำตาลแบบนี้นะฮะ มวลสารที่จะเห็นชัดก็คือพวกสีดำ นะส่วน พวกเม็ดแดงจุดแดงค่อนข้างจะดูยากนะฮะ ค่อนข้างจะดูยาก แล้วก็พระที่มีการลงรักไว้นะฮะ เรื่องเม็ด จุดดำก็ดูยากอีกเหมือนกันนะเพราะว่า เพราะว่ามัน มันเป็นสีเดียวกับรักนะ นี่เจอเจอก้อนโลหะอยู่ก้อนแสงออกเป็น เงินเงินแวววาวนะฮะก็ไม่ทราบว่าอะไร ถ่ายรูปไว้ อันนี้น่าจะขึ้นไปทางหน้าท้องหน้าอกนะฮะ ก็มีสีแดงข้างในนะฮะสีแดง นี่ตรงหน้าอกนะฮะ มีสีแดงสีดำจุดดำ อันนี้เป็นว่านนะจุดก้อนนี้เป็นว่านนะฮะ จุดแดงเยื่อแดงจุดดำ ผงถ่านนะฮะ ก็แสดงว่ามีมวลสารนะฮะ อันนี้เป็นตำแหน่งของหน้าอกนะฮะ อันนี้ก้อนมวลสารนะฮะ อาจจะเป็นก้อนของผงพุทธคุณหรือก้อนของพระธาตุหรือหินมงคลนะครับ ดูด้านหลังนะด้านหลัง ด้านหลังมีเนื้อเปิดอยู่ชุดหนึ่ง เนี่ยอยู่หน่อยหนึ่งอันนี้เป็น เป็นชาตินะฮะ เดี๋ยวไปหาดูตรงที่เนื้อเปิดนะอันนี้ทองครับ อยู่ตรงไหนเอ่ยที่เนื้อเปิดไว้ ที่รับกระชากหลุดไป อ๋อตรงนี้นะครับตรงนี้ ซูมมาดูใกล้ๆเลย นะฮะ นี่เป็นพื้นผิวที่เนื้อเปิดไว้นะฮะ เห็นจะจุดดำนะฮะจุดดำ สีดำของว่าน นะนี่ก็เป็นเส้นที่เป็นว่านนะอย่างนี้เป็นว่านนะ ทางยาวๆอย่างนี้อย่างนี้ก็ว่านนะฮะ ว่านนะส่วนทองคำที่ไม่แน่ใจนะฮะ อาจจะเป็นทองที่ติดมาหรือทองแบบอื่นนะฮะ ทองที่ติดมาก็คือทองคำเปลวที่ปิดไว้นะฮะหรือเป็นทองอย่างอื่นนะนี่ก็ไม่แน่ใจนะฮะ เพราะว่า องค์ท่านก็ลงรักปิดทองอยู่แล้ว อันนี้ว่านนะฮะ อันนี้สีแดงๆนี่อิฐแดงนะฮะ พวกดำๆนี่เป็นว่านนะฮะ แล้วมีผงถ่านจุดดำๆนะฮะ อันนี้สีเงินๆนะฮะ ไม่ทราบว่าอะไรเหมือนกัน สวยดีนะครับ อาจจะเป็นเปลือกหอยนะฮะ เปลือกหอย นี่จุดเงินเงินที่เราเคยเห็นบ่อยนะฮะที่ ที่สันนิษฐานว่าเป็น ไม่เป็นเหล็กไหล เหล็กไหล ก็เป็นพวกตะไบเงินนะฮะ ที่เราเห็นบ่อย แต่ว่าองค์นี้ เนื้อหามวลสารดีนะนี่เจออีกแล้วนะจุดสีเงินนะฮะ จุดเงินเต็มไปหมดนะฮะ จุดเงินเต็มไปหมด ครับ เนื้อหามวลสารโอเคนะฮะสมกับเป็นพระที่ทำให้สำหรับเจ้านายนะฮะก็คือลง ปิดลงรักปิดทองลองลองชาตินะฮะ อันนี้อิฐแดงนะฮะ จะมีผงทองด้วยนะฮะตะไบทองด้วยนะ นะฮะ ตะไบเงินตะไบทองผงทองผงเงินนะฮะ นะครับพอสีเงินกับสีทองก็อยู่ใกล้ๆกันเลยก็เลยมองเห็นความแตกต่างนะฮะ แต่ว่าพระองค์นี้ไม่ใช่ธรรมดานะฮะ เริ่มเห็นสีทองเยอะแล้วนะฮะ นะครับ ก็สรุปครับองค์นี้ก็ถือว่าพระที่ สภาพเดิมๆงดงามนะฮะเป็นพระที่มีพุทธศิลป์ เป็นยุคปลายนะฮะเป็นพระสมเด็จเกศทะลุซุ้มมีหูข้างเดียวนะฮะ แล้วก็เป็นพระทำให้ สำหรับเจ้าขุนมูลนาย นะฮะเพราะว่ามีการ ลงรักปิดทองล่องชาตินะฮะแล้วก็มวลสารตะกี้ที่เราดูนะฮะก็ครบเครื่อง นะฮะมีทั้งตะไบเงินตะไบทอง ผงเงินผงทองนะฮะ ผงเหล็กไหลนะฮะ จุดดำจุดแดงนะฮะว่านก็เห็นชัดเจนนะครับ ก็สรุปว่าองค์นี้ ก็ขึ้นคอบูชาได้สบายใจ โอเคครับสวัสดีครับสำหรับองค์นี้นะฮะก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับ